สวัสดีครับ ผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 20 กันยายน 65 ผมก็มีตัวเลขครับ ที่ว่าจะมาบอกทุกคน ตัวเลขนี้คือเป็นตัวเลขของพ่อลุงนะครับ งวดที่แล้วหลายคนครับ เพิ่นบอกว่าให้ผมตามตัวเลขของลาว งวดที่แล้วคือผมไปหาลาวอยู่ครับ แต่ว่าผมบ่พ้อลาว และก็เบอร์โทรศัพท์ก็บ่มี แต่สิ่งที่มีก็คือ ตารางที่ว่าผมเขียนกับลาวมื้อนั้นเนาะ เขียนได้อยู่ครับ แต่ว่ามื้อนั้นผมก็บ่ได้เอาลงให้ทุกคนได้เบิ่ง บังเอิญครับ ออกเลขของลาวจริงๆ ครับ 703 เลขตรงช่องเลย คือเลขออกวันศุกร์ ลาวบอกว่าถ้าหากว่าคิดได้แล้วก็ลองเอาไปคิดเบิ่งมื้อนั้น ซึ่งเลขออกตรงๆ ครับ คือ 703 เป็นเลขของช่องวันศุกร์ ออกจริงๆ ครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ผมก็เลยมานั่งเบิ่งเนาะ ตรงเป๊ะเลยครับ สามตัว อาจจะบ่ค่อยชัดปานใดครับ เพราะว่าแสงอาจจะบ่พอนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งครับ สิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ แสงมันสิบ่พอ มันจะเป็นไอ้ช่องนะครับ มันสิเป็นช่องไอ้อยู่ในวันศุกร์ตัวที่ 2 มันจะเขียนว่า 307 ครับ มันออกวันศุกร์ แล้วก็ออกสามตัว ออกสามตัวตรงเลยครับ ซึ่งเสียดายครับ ต้องบอกว่าเสียดาย เสียดายจริงๆ ครับ บ่แม่นว่าเลขออกแล้วค่อยมาบอกได้ อันนี้ก็คือเรื่องจริงๆ ครับ มันออกแล้วค่อยมาบอกจริงๆ ตัวนี้ผมก็ยอมรับ หลายๆ คนเพิ่นก็บอกว่าให้เอาสูตรนี้มาบอกกับทุกคนอีกรอบหนึ่งแหน่ ผมก็บ่ได้เอาลงเนาะ เพราะว่าหนึ่ง ผมไปหาลาวแล้วบ่พ้อ สอง ก็บ่มีโทรศัพท์นำ สาม ผมก็บ่ได้เอามาคิด แล้วก็บ่มีเวลามาลงครับ แต่ที่ไหนได้ครับ คือเลขของลาวออกจริงๆ งวดนั้นของลาวคิดให้เนาะ มันก็ยังมาออกตามหลังครับ 03 037 บ่คิดว่ามันสิมางวดวันที่ 16 กันยา เดี๋ยวงวดนี้ครับ ผมจะเอางวดวันที่ 1 ตุลามาให้ทุกคนได้เบิ่ง ก็เป็นสูตรเดียวกันครับ ตารางเดียวกันเลยที่ว่าผมคิดมานั่น ก็เอาตัวนั้นแหละครับ มาบอกกับทุกคนครับ แต่อาจจะเป็นเลขหลายหางแน่ ผมจะไล่ตั้งแต่เลขด้านบนเลยครับ ตั้งแต่มันออกวันเสาร์เนาะครับเนาะ มันออกวันเสาร์ ผมก็จะเอาตั้งแต่ช่องของวันเสาร์ ตั้งแต่ด้านบนครับ ฮอดด้านล่างให้ทุกคนได้เบิ่งเลย ว่ามันมีตัวใดแน่ที่ว่าอาจจะมาอีก ผมจะเอาเลขเฉพาะแค่เลขสามตัวนะครับเนาะ เลขสามตัว เป็นหยังถึงมักได้สามตัว ถ้ามันถืก มันก็คุ้มครับ เหมือนที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ 703 ก็ยังมาสามตัวตรง บ่แน่ครับ 1 ตุลาเนี่ยอาจจะออกสามตัวตรงอีกก็ได้ ผมคิดแล้ว ช่องของวันเสาร์เนี่ยจะได้อยู่ทั้งหมดห้าหางนะครับ จะได้ทั้งหมดคือห้าหาง ถ้าหากว่าทุกคนมักเลขหางใดก็ค่อยไปพิจารณาครับ ก็ถือว่าบ่หลายเนาะ เพราะว่าผมเอาทั้งช่องเลย แล้วก็คิดทั้งหมดเลยมาให้ทุกคนได้เบิ่ง เดี๋ยวผมก็จะขอบอกเลขทุกคนเลยว่ามีเลขตัวใดแน่ ถ้าหากว่าบ่ชัดเดี๋ยวผมสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ ชัดๆ ครับ อาจจะพอเห็นอยู่หน่อยหนึ่งครับ เห็นบ่ครับ เลขพ่อลุงเนาะครับเนาะ เลขพ่อลุงงวดวันที่ 1 ตุลาคม 65 งวดที่ผ่านมาครับ ของเราออก 703 ครับ ตรงๆ เลย ออก 703 ตรงๆ เลย เห็นบ่ครับ แล้วก็งวดนี้นะครับ ที่ว่าผมเอาเลขของช่องวันเสาร์มาคิดให้ทุกคนได้เบิ่ง มันจะได้ทั้งหมดห้าหางครับ หางแรกคือ 741 หางที่สองคือ 418 หางที่สาม 581 หางที่สี่ 852 หางสุดท้ายครับ 529 ก็อย่าลืมนะครับเนาะ บางเทื่อมันอาจจะพลิกแพลง อาจจะเป็น 526 ก็ได้สินะ เห็นไหมครับ หรือ 478 จังซี้ 587 จังซี้ อย่าเอาไว้หลายเลขครับ ผมเว้าเลขนี่ <laughs> มันสิกลับเลขไปหลายโต เอาเฉพาะแค่นี้นะครับนี่ เอาเฉพาะแค่นี้ละ เอาเฉพาะแค่เลขที่ว่าถ้าเฮามัก หรือว่าผู้ใดที่ว่ามัก 526 ก็แล้วแต่สินะครับ อันนี้คือเป็นเลขของพ่อลุงนะครับ สูตรคำนวณของพ่อ ตามตารางเลยครับ เลขช่องของวันเสาร์ก็จะคิดได้ประมาณนี้ครับ ก็ลองพิจารณาดูครับเนาะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 65 ก็หวังว่างวดนี้อาจจะให้โชคกับทุกคนอีกครับ ก็บ่แน่ใจคือกันว่า มันจะเข้าต่อเนื่องบ่ สำหรับพ่อที่ว่าผมบอกกับลาวเนาะ ตั้งแต่มื้อนั้นครับ เพิ่นว่าส่วนมากคือมันจะเข้า เข้าแล้วก็เว้น งวดที่ว่าเจอกันคือมันบ่เข้าครับ มันมาออกงวดที่ผ่านมา บ่ได้ครับ งวดต่อไปนี่ 1 ตุลาอาจจะเข้าอีกก็ได้ เพิ่นบอกว่ามันจะเข้าสองเว้นหนึ่ง แล้วก็เข้าสองเว้นหนึ่ง แสดงว่างวดนี้ครับ อาจจะเข้าอีกก็ได้ แต่ก็บ่ได้การันตีนะครับเนาะว่ามันจะมาสามตัวบ่ แต่ถ้าหากว่าหลายๆ คนกันไว้ก็อย่าลืมไปตัดเล่นสองตัวนะครับเนาะ กันไว้เผื่อมันจะออก อันนี้คือเป็นเลขของเรา ก็ต้องขอโทษขออภัยครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ผมบ่ได้เอาลงเนาะ หลายๆ คนเพิ่นก็บอกอยู่ว่าให้คิดสูตรของเราให้ทุกคนได้พิจารณาแหน่ แต่มันก็ออกจริงๆ เฮ็ดจั่งใดได้ครับเนาะ มันออกแล้ว ก็ซ่างมันครับ บางทีก็เลขนี่ก็อันเนาะ มันตรงกับเลขดังของผู้เพิ่นจุดได้ ผมก็บ่ถืกครับ งวดนี้ งวดนี้ก็คิดว่าก็ขอให้ออกตามที่เลขที่ว่าตามสูตรของเรา ถึงจะเข้าสามตัวหรือสองตัวก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเนาะ ผมก็บ่มีหยังเว้าหลาย บ่คือพ่อลาวได้ครับ มื้อนั้นได้พ้อลาวเนาะ ลาวเว้าเรื่องเลขนี่ โอ้ สนั่นหวั่นไหวเลย แต่ว่าบ่ฮู้ว่างวดที่แล้วลาวถืกบ่ ผมการันตีเลยครับว่างวดที่แล้วลาวถืก ลาวถืกแท้ๆ ล่ะ เพราะว่าลาวบอกว่าลาวเล่นตามสูตรลาวก็หลายเติบครับ งวดเมื่อกี้เนาะ ผมคิดว่าเด้อครับเด้อ ผมคิดว่าลาวถืกสามตัวตรงแล้วก็สองตัวล่างแท้ เพราะว่างวดนั้นเนาะครับเนาะ งวดที่ว่าผมบอกทุกคนเนาะ ที่ว่าพ่อลาวมักเลขเนาะ ลาวมักเลขหลวงปู่สวง 152 กับ 752 จำได้บ่ครับ ลาวบอกว่าลาวตามทุกงวดเลยเด้ 752 152 ลาวถืกแท้ครับ แต่บ่ฮู้ว่าลาวซื้อน้อยซื้อหลายปานใด 730 นี่ก็บ่แน่ใจว่าลาวถืกหลายบ่ แต่ว่า 75 เนี่ย ผมมั่นใจว่าลาวซื้อแท้ แต่ส่วนมากลาวสิมักเลข แต่ว่าบัดพอฮอดมื้อลาวบ่ได้ซื้อซี้นะครับ อันนี้บางเทื่อก็ดวงนะครับเนาะ ดวงลาวเป็นคนบอกเลข แต่ว่าเป็นดวงลาวบ่ได้ให้ลาวซื้อซี้นะ ก็ธรรมดาครับ ตัวเลขมันเป็นของกลมๆ เนาะ การเสี่ยงโชคก็มีทั้งได้ มีทั้งเสียครับ แต่ยังไงก็ให้ทุกคนลองพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 65 ก็นำเสนอให้ทุกคนเบิ่งไว้เพื่อเปรียบเทียบ เอาไว้เป็นแนวทางครับ เปรียบเทียบกับเลขของตาเฮา หรือว่าเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นๆ ก็ได้ครับ แต่ถ้าหากว่าบ่มักก็บ่เป็นหยังครับ อย่างน้อยก็สิได้ฮู้ว่าของแต่ละคนเลขตรงกันบ่ ผมก็บ่สามารถการันตีบอกได้ครับว่าเลขจะออกหรือบ่ออก ส่วนตัวผมเป็นคนที่ว่ามักเสี่ยงโชคอยู่แล้ว ผมก็ซื้ออยู่แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนหมานๆ นะครับนะ กับเลขพ่อลุง ผมก็ใส่เสื้อสีเหลืองให้เหมือนกับลาวครับ เพราะว่าลาวมักใส่เสื้อสีเหลือง สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆ ครับ หมานๆ ทุกๆ ท่าน 1 ตุลาคม 65 ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ